พ่อเคยเรียน ปรัชญา เวลาที่ก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นเทววิทยา นักปรัชญาค่ายต่างๆหรือแม้แต่เทววิทยาด้วย โดยเฉพาะถ้ามองดูปรัชญาแบบตะวันออกหรือว่ากรีกก็ได้ ค่ายต่างๆล้วนมีธรรมเนียม การเป็นลูกศิษย์การเป็นอาจารย์ทุกคนต่างก็มีธรรมเนียมมากมาย อาจารย์ที่เก่งๆที่มีชื่อเสียง ก็มักจะมีอาณาบริเวณมีขอบเขตชีวิตของตน มีลักษณะเฉพาะ ที่ควรเทิดทูนติดตามให้เกียรติ แล้วก็แบ่งค่ายต่างๆแต่ขณะเดียวกันก็จะมีนักปรัชญาบางคนที่เป็นสุดยอดของนักปรัชญาจริงๆด้วย ชีวิตกลับไม่มีอะไรเลย วันวันหนึ่งอาศัยอยู่ในโอ่งน้ำใบขนาดใหญ่เป็นที่พำนัก เสื้อผ้าก็อาจจะไม่ค่อยสวยหรือมีแค่ชุดเดียว ไม่ค่อยมีความสะอาดเขาบอกบางทีเราก็แยกศิลปินกับความสะอาดยากเหมือนกันเนาะ บางทีบ้านรกๆสกปรกก็บอกเนี่ยบ้านศิลปินบางทีมันก็ดูแปลกดีเหมือนกันคือไม่มีระเบียบอะไรมากนักแต่บางทีจิตวิญญาณของเขา มันมีสิ่งที่น่าค้นหา มันมีสองประเภทที่เราสามารถถ้ามองเป็น dualistic แบบทวิภาค คือภาคหนึ่งพยายามสร้างสรรค์ทุกอย่างให้ดูดีมากแต่ข้างในอาจจะไม่มีอะไรมากนัก อาจจะถูกทำโครงสร้างภายนอกใหญ่โตมโหฬาร แต่ข้างในไม่มีอะไรจริงๆบางครั้งสิ่งที่เราได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสกับชาวฟาริสีซึ่งมีธรรมเนียมเยอะแยะ บัญญัติของโมเสสมี10ประการที่พระเจ้าประทานให้ บัญญัติที่พระเจ้าประทานให้เหลือเพียงประการเดียว แบ่งเป็นสองส่วน รักพระเจ้าสุดดวงใจรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง แต่ธรรมเนียมต่างๆเยอะ การจัดวางชีวิตการแต่งกายการล้างภาชนะทองเหลืองเครื่องใช้ต่างๆสิ่งต่างเหล่านี้ล้วนเป็น เปลือก แต่ไม่ใช่แก่น ต่อให้เราจัดโต๊ะอาหารหรูที่สุด มีการวางระเบียบสวยงามสุดเครื่องมือที่แพงที่สุดแต่จริงๆแล้วคืออาหาร ที่เราต้องการคงไม่มีใครนั่งแทะขอบจาน หรือนั่งแทะส้อม ที่เป็นทองคำ เป็นอาหารที่เป็นแก่น ชีวิตของเราอะไรคือแก่นจริงๆและบ่อยครั้งศาสนาก็มีอ c เซสซอรี่เยอะ ที่พ่อชอบพูดบ่อยๆวันก่อนพ่อตีก็เพิ่งเทศใหญ่เยอะ พ่อพูดบ่อยมากใหญ่เยอะได้ไหม บางทีมันเยอะจนกระทั่งไม่มีแก่นเหลือ รถยนต์บางทีซื้อมารถมีล้อสี่ล้อเพื่อวิ่งได้สิ่งที่ทำก่อนใดก็คือต้องเปลี่ยนเป็นล้อแม็กที่ชั้นเลิศ มันก็คือล้อใช่ไหม และ original ที่เขาผลิตมาเขาคิดมาอย่างดี บ่อยครั้งมาก็ต้องเสกสรรปั้นแต่ง ต้องเอาไปเขาทำสีมาแทบแย่จากโรงงานก็ต้องเอาไปเคลือบฟิล์มอีก 2-3 หมื่น หรือไม่ก็ต้องเอาไปทำเป็นคริสตัล สิ่งต่างเหล่านี้ล้วนเป็น accessory ซึ่งไม่จำเป็น และอะไรคือสิ่งที่จำเป็น ก็คือการรู้ความจริงสารัตถภาษาปรัชญา ก็คือ essence ของมัน เหตุผลที่มันตั้งอยู่ที่นั่นทำให้มี existence วันนี้ใช้ภาษาปรัชญาเยอะ รถเป็นรถยนต์เพราะมันวิ่งได้ บ่อยครั้งเราตกแต่งจนไม่กล้าวิ่ง เจอถนนที่สกปรกไม่กล้าเอาลงไปวิ่งกลัวมันสกปรกตกลงรถยนต์มีไว้เพื่อ เราติดอยู่กับ สิ่งภายนอกจนกระทั่งลืมสิ่งเหล่านั้น พี่น้องที่รักพระเยซูเจ้ายืนยันวันนี้ ฟาริสีธรรมาจารย์และพระองค์ใช้คำหนักมาก เพราะอยากจะบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าพระองค์ตรัสคำแรงขนาดนี้ ท่านใช้ธรรมเนียมที่ท่านสอนต่อๆกันมาทำให้พระวาจาของพระเจ้าเป็นโมฆะ ประโยคนี้ต้องว้าว มันทำให้สิ่งที่เป็นแก่นในพระวาจาคำสอนของพระเยซูเจ้าเป็นโมฆะไปหมด คำสอนคือความช่วยเหลือความใจดีช่วยเหลือพี่น้องผู้ยากไร้แต่บางทีเรากว่าจะช่วยเหลือได้ต้องมี event organizer ต้องมีช่างภาพมีคนมากมายความช่วยเหลือที่ยื่นไปนั้นบางทีหยิบไปแล้วกล้องลืมถ่ายต้องดึงกลับมาใหม่และส่งใหม่อีก 2-3 ครั้ง ตกลงแล้วแก่นอยู่ที่ไหน เราต้องการช่วยเหลือใช่ไหมท่านใช้ธรรมเนียมมากมายที่สอนต่อๆกันมาและจำเอาไว้ว่ายิ่งสอนมันยิ่งเยอะ ยิ่งทีมันก็ยิ่งเยอะ และโดยเฉพาะพวก event organizer เขาต้องเพิ่มเพราะเขาเพิ่มมูลค่า ไม่ใช่ให้กับชีวิตคู่แต่งงานแต่เพิ่มราคาเพื่อ บริษัท นี่แหละพี่น้องที่รักเราเห็นความจริงวันนี้พ่ออยากจะพาพี่น้องเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วกลับไปดูซาโลมอน ซาโลมอนสร้างพระวิหาร ถ้าพรรณนาพระวิหารนั้นสวยงามยิ่งใหญ่ แต่ซาโลมอนบอกยืนอยู่หน้าพระวิหารซาโลมอนยืนอยู่หน้าแท่นบูชา ชูพระกรขึ้นสู่สวรรค์อธิษฐานข้าแต่พระเจ้า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดเหมือนพระองค์ทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน พระองค์รักษาพระสัญญาความรัก แม้สวรรค์ชั้นสูงจักรวาลทั้งหลายไม่อาจรองรับพระองค์ได้ แล้วพระวิหารที่ข้าพเจ้าสร้างขึ้นจะรองรับพระองค์ได้อย่างไร ซาโลมอนยอมรับความจริงพี่น้องพ่อก็ไตร่ตรองจริงๆนะ ต่อให้เราสร้างวัดพระวิหารขนาดใหญ่แค่ไหนหรูหราแค่ไหนไม่มีหินสักก้อนเดียวที่มันมีความรู้สึก เราสามารถเจาะเราสามารถทุบทำทุกอย่างได้ ไม่มีหินล้ำค่าสักก้อนเดียวที่มีความรู้สึกแบบมนุษย์ที่อาจจะไม่มีค่าเลยถูกทิ้งไว้ริมถนนแต่เขาเจ็บเป็นเขาปวดเป็นเขารักเป็น และเขาสามารถประเมินได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่น้องที่รักศาสนาของเราเป็นศาสนาที่พระเจ้าไม่ใช่ลงมาในพระวิหารแต่ลงมาในร่างกายมนุษย์ รับเอากาย และพระองค์ยืนยันพระองค์ตรัสถึงพระวิหารของพระเจ้า คือพระกายของพระองค์ ดังนั้นพ่ออยากจะบอกว่าธรรมเนียมสำคัญที่สุดอย่าเรียกว่าธรรมเนียมเลยบัญญัติสำคัญที่สุดบทสร้อยก่อนพระวรสารพระองค์ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรเราได้ยินในวันนี้บทสร้อยที่หมอดาวอ่านพระองค์โน้มใจข้าพเจ้าไปหากฤษฎีกาของพระองค์ โปรดประทานธรรมบัญญัติของพระองค์ บัญญัติเดียว ที่ล้ำค่าที่สุด ก็คือความรักต่อพระวิหารของพระเจ้า และพระวิหารของพระเจ้าพี่น้องลืมเรื่องวัดไปได้เลย ต่อให้วัดเซนต์จอห์นด้วยอีก100 ปีก็ไม่อยู่หรอกหลังนี้ ไม่อยู่หรอกครับ แต่จิตวิญญาณของพี่น้องของเรา จิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ ถ้าก้อนหินมีวิญญาณจะขึ้นสวรรค์ไปกับเราบนสวรรค์ก็คงวัดเซนต์จอห์นหลังนี้ก็ไม่ได้สวย ถ้าก้อนหินมีวิญญาณได้ แต่พี่น้องที่รักครับ จิตวิญญาณที่แท้จริงก็คือเรามนุษย์และเราคือพระวิหารของพระเจ้า ถ้าเราจะตกแต่งวัดให้สวย จะทำทุกอย่างให้สวยงามที่สุดก็ดี แต่อย่าลืมว่าวิหารแท้ ก็คือชีวิตของเรา พี่น้องของเรา วิหารที่อาจจะดูเป็นเหมือนกับซากปรักหักพังไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แต่ที่นั่นพระเจ้าประทับอยู่เฉกเช่นประทับอยู่กับเรา และนี่แหละจะทำให้เราเข้าใจความจริงทำให้เราสัมผัสทำให้เราเป็นคริสตชนที่มีพระเจ้าตลอดเวลา เราสามารถสัมผัสสรรเสริญ ขอบคุณและอยู่กับเพื่อนพี่น้องเพราะเราตระหนักถึงการประทับอยู่ของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่รักครับพระวิหารยิ่งใหญ่ที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน ที่พระเจ้าประทับอยู่จงขอบคุณพระเจ้าจงให้บทสดุดีวันนี้ที่เราได้ยินบทสดุดีที่84เห็นคุณค่าของพระวิหารก็คือการประทับอยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้นถ้าถามว่าแล้วจะไปปฏิบัติอย่างไรแค่กลับไปให้เกียรติพี่น้อง ชื่นชมเพื่อนพี่น้อง ปกติเวลาเราจะสาบานเรามักจะไปสาบานต่อหน้าพระวิหารเวลาเราจะสาบานสื่อสัญญาปฏิญาณต่อหน้ากันและกัน เวลาที่เราจะ กรนด่าหรือสาปแช่งเรามักจะไม่ไปทำที่หน้าวัดละมั้ง ดังนั้นต่อหน้าเพื่อนพี่น้องชีวิตของเราสรรเสริญขอบคุณและชื่นชม วันนี้ถ้าเรามีความสุขแท้จากพระวาจาของพระเจ้าเราคงเห็นเพื่อนพี่น้องของเราซึ่งเราอาจจะทิ้งไว้เป็นซากปรักหักพังมานานแล้วในจิตวิญญาณของเรา ชื่นชมเขาเถอะเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เขาเป็นพี่น้องของเราและบ่อยครั้งอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเรา อาเมน